นี่ค่ะบ๊วย อุเมะโบชินะคะบ๊วยเค็ม ดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะพาทำบ๊วยเค็มนะคะ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอุเมะโบชิ
うん。
ฮาโซ
梅干し。
อุเมะโบชินะอืมบ๊วยเค็มบ๊วยแบบออกเค็มๆเปรี้ยวๆที่เขาใส่ใน โอนิกิริ
うん。
นะคะหรือข้าวปั้นญี่ปุ่นนะคะ
お弁当とかね。
หรือว่าโอเบนโตะเป็นข้าวกล่องนะคะ ก็นิยมใส่กัน หรือว่ากินเวลาป่วยเนาะคนแก่ มันก็จะเปรี้ยวๆนะ นี่ก็จะมีไซส์เล็ก อันนี้สองกิโลครึ่ง ไซส์เล็กอันนี้เก็บ
これ、
เก็บมาเองนะคะ
うん。何キロ全部でよん、よんてんご。
อืม อันนี้ อืม อันนี้สองกิโล เป็นสี่กิโลครึ่งนะคะ
じゃあ入れる。
ใส่เข้าไปนะจ๊ะ ก็จะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะเพื่อน ใช้เป็นอาทิตย์อะ เพราะว่ามันต้องดองไว้ก่อนเนาะ
よし。
それから
よんてんごキロね、これね。
อืมอืม
よんてんごのにじゅうパーセントはきゅうひゃくグラムな。
อืม ก็จะใช้ใช้เกลือสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบ๊วยนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบ๊วย สี่จุดห้า กิโลก็ประมาณ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ เจ็ดร้อย กรัม ลุงกำลังไปชั่งอยู่นะคะ ใส่ไปเลย
待ってね。これよんてんごだったから。
โอ้โห โอ้
これでいいかな。
อันนี้เป็นเกลือ
お、いいね。
เกลือแบบสำหรับดอง ใช้ดองอ่ะ แต่ก็กินได้นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันจะดีกว่า
よし。
ที่แบบว่าใช้แบบผักดองอะอะไรเงี้ย ผักดองดองผักไอ้ดองอะไรต่างๆนะ เสร็จแล้วก็นี่นะคะ ปิดไว้ เสร็จแล้วก็ไงต่อ นี่เอาหินมาทับไว้นะคะ เอาไว้แบบนี้ อิจูกังอิจูอิจูอิจูกัง
はい、そうです。一週間。うん。
หนึ่งสัปดาห์ก่อนนะคะเพื่อน แบบนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปว่า เราจะทำอย่างไรต่อ
うん。
ให้
はい、 keep dark place だ。
อุจินิ
うん。
ในบ้านนะคะ โอเค
ここでいいわ、だから。
ค่ะเก็บไว้หน้าประตูนี้เลยนะ โอเคค่ะเพื่อน อันนี้ก็เดี๋ยวจะพามันเปิดดู อันนี้ อันนี้เป็นบ๊วยนะคะ บ๊วยดอง เอ้ย บ๊วย เออ นั่นแหละ บ๊วยดอง อุเมะโบชิที่ลุงทำไว้นะคะเพื่อน นี่ก็กำลังดีเลย นี่นะคะ ลุงก็เอาใส่เบนโตะ อาหารกล่องไปกินทุกเช้านะคะ ก็จะไปตากหรือไม่ตากก็ได้นะคะ จะไปตากมันก็จะนิ่มๆเนาะ ไปตากแบบสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าลุงเขาไม่ตากนะคะ เนาะ นี่มันก็จะเริ่มกลายเป็นสีแดง ก็เสร็จเรียบร้อยละ คือมันเสร็จตั้งแต่ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว แต่ว่าการไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ อันนี้นึกได้ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนที่มันจะหมดเนาะ ก็เยอะเหมือนกัน ไม่หมดหรอก แต่ว่า <laughs> เอาให้มันแบบเยอะๆ สวยๆหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองเอาอะไรมาตักดูเนาะ โอ้ นี่ค่ะ สีแดงๆ เดี๋ยวจะ รสชาติก็จะเปรี้ยวเค็มนะคะ เค็ม เปรี้ยวบวกบวกเค็มก็ เอ่อ มีให้เกลือแร่เนาะ นี่น้ำจะเป็นสีแดงเนาะ น้ำแดงดีไหม น้ำเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลยนะ ใบชิโซะสีแดงเนี่ย นะคะ ไปแทนน้ำกระเจี๊ยบได้นะ ไปทำอะไรแบบสีแดงๆได้กันเพื่อน คนที่แบบชอบทำขนมเนาะ นี่จะทางใช้ใบชิโซะได้ สีเขียวก็ใบโยโมกิเนาะ นะ โอเคกันเพื่อนพามาดู ทำบ๊วยเค็มง่ายๆเนาะ ขอให้มีไอ้นี่นะคะ ใบชิโซะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ทำเองนะ แม่สามี แม่ย่าแกทำให้ แม่ลุงอะ แม่แกทำให้อะ โอเค ปิดไว้เหมือนเดิม ค่ะ นี่ค่ะ บ๊วย อุเมะโบชินะคะ บ๊วยเค็ม